สวัสดีค่ะ หนูมารีวิว กระทะหม้อซุกี้ค่ะ
หม้อสุกี้ electric pan ยกออกมาเลย หนึ่งชุดก็จะมีซึ่ง
เนี่ยสองเซอร์ไพรส์
จะไปที่ไหน แล้วก็ตัวกระทะสีชมพูอีกแล้ว
หนูชอบสีชมพู
เสร็จแล้วสุดท้ายก็เป็นเตา กล่องออก แกะทีละอย่าง
นี่ อันนี้ก่อน
อันนี้เป็นเตาไฟฟ้า
มาแปะดี
ก็แปะ นี่เป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็มีตัวกระทะ มาคู่กับเตาใส่อะไรนี่เดี๋ยวดูนะ นี่
มันเล็กจังเลย
ก็มันเป็นขนาดเล็กไง นี่ตัวกระทะจะเคลือบหินอ่อนนะคะแล้วก็มีซึง แล้วก็สายไฟอ่ะ ฝาปิดอันดับสุดท้ายคือมี
หนูก็เล่นมายากลให้ดู ไฟฟ้าสถิต
นี่นะคะชุดหนึ่งก็จะมีอย่างนี้น่ารักมากน่ารักไหม เดี๋ยวเราเอาหม้อไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ามันใช้งานได้ดีไหม
สวัสดีค่ะเรามาล้างกระทะแล้วนะคะ
เราล้างกระทะเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปน้องจะเสียบเองเหรอปลั๊กอะ ระวังนะลูก เสียบปลั๊กแล้วแล้วก็มาดูตรงนี้ไฟปุ่มจะมีเพิ่มระดับไฟด้วย
แล้วก็ เอาเท่านี้ไหม
แรงเลยล่ะเอากลางไหม เอากลางก่อน ดูนะคะน้ำเราจะเดือดไหม
นี่ทุก นี่นะคะน้ำเราก็เดือดแล้วโอ้โหร้อนเต็มๆหน้า
ขยับออกไปแล้วมันร้อน หนูขยับนิดนึง
ร้อนร้อนร้อน
เอามาม่าใส่เลยลูกมาม่าใส่
ก่อนอื่นต้องใส่อันนี้ก่อนละเล่นละเล่นละเล่น
มา
เอามาม่าเผ็ด ดูเส้นมันสิต้องเผ็ดแน่ๆ ต้องขี้แตก
ก็ร้อนเร็วดีนะคะใช้เวลาประมาณ1 นาทีเร็วไหม ก็อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะ1 นาที แต่ก็ถือว่าโอเคเดือดปุดๆแล้ว วันนี้น้องเนยจะมาทำอะไรให้กินนะ จะเติมน้ำอีกเหรอเติมอีกก็ได้
น้ำนี้ใช่น้ำเปล่าไหม
ค่ะน้ำเปล่า ใส่น้ำแล้วก็เทลงให้หมดลูก ใส่ผักลูกใส่เครื่องปรุงลูก
เครื่องปรุง
แม่แกะให้ละ เทลงเลย เทดีไม่ต้องสายลูกเทลงดีๆ สายมันก็จะกระเด็นสิคะไม่ต้องสาย อย่างนั้นแหละ ใส่หมดเลยค่ะใส่หมดเลย
มันเผ็ดนะ
เผ็ดนิดนึง หนูก็หันมาดีๆสิหนูหันอย่างนั้นหนูก็เอียงหนูก็ ขยะอยู่นี่ถุงขยะอยู่นี่ถุงขยะอยู่นี่น้องเนย น้องเนยทำมาม่าอันนั้นด้วยถุงมาม่ามาใส่ถุงขยะด้วย แล้วก็เอาผักเอาหมูใส่ก่อนก็ได้
ผักก่อน
หมู ใส่ได้ไหมหมู คีบอันข้างบนก่อนหมู คีบชิ้นข้างบนจะได้ชิม
หนูขอลูกชิ้นก่อน
เพราะหนูชอบลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่
แต่ลูกชิ้นเนี่ยมันสุกเร็วอยู่ต้องใส่หมูก่อนแล้วหมูจะไม่สุก นี่ชิ้นข้างบนเราต้องคีบชิ้นข้างบน
อือฮึ
เอาผักอีกไหมหรือเอาแค่นี้ผัก
ใส่ผักลงไปเลย
แบบว่ามันเป็นกระทะขนาดเล็กกระทัดรัดเหมือนน้องเนยได้เล่นขายของเลย <laughs> เหมือนของเล่นน้องเนยเลยค่ะ ใช่ไหม น้องเนยได้เล่นอะไรนะเล่นทำกับข้าว <laughs> น้องเนยได้เล่นทำกับข้าวเลยนะคะเนี่ย
ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ
สุกหรือยังเอ่ยเรามาดูกัน ว้าว น่าจะสุกแล้วนะเนี่ยนี่ค่ะตะเกียบเรา
อยากกิน นะ
น้องเนยคนดูสิ
ร้อนร้อน
ร้อนเหรอแม่คนให้มา
ไม่
เดี๋ยวแม่ลดไฟลงนี่ น่าจะสุกแล้วนะ แม่คนให้น้องเนยคนไม่ได้แล้วนะคะมันร้อน ว้าวน่ากินมากน่าจะสุกแล้วปิดไฟได้เลยเสร็จแล้วเราก็ ข้อดีของหม้อขนาดเล็กอย่างนี้คือขนาดปิดไฟแล้วยังเดือดอยู่เลยนะคะอันนี้เราปิดไฟแล้ว
ทำไมปิดไฟแล้วมันยังเดือดอยู่
เพราะว่าหม้อมันยังมีก้นตรงขดลวดความร้อนข้างล่างมันยังน่าจะยังมีความร้อนอยู่ ลืมเอาไข่มาใส่ด้วยหวานเลย
เดี๋ยวค่อยก็ได้ ไม่ถือสา
ดูซิว่า เราปิดไฟแล้วมันจะร้อนไปอีกนานแค่ไหน น้องเนยมันจะเดือดไม่ใช่มันจะร้อนมันก็ร้อนอยู่แล้วมันจะเดือดต่ออีก
หมายถึงมือหนูกับไม่ใช่ไหม
ใช่มือจะพอง รู้สึกว่าจะนานอยู่นะแต่ว่าเด็กๆจะหิวกันแล้วเดี๋ยวเรายกเสิร์ฟอย่างนี้เนยยกไหวไหมนี่มาเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหวบ่ไหว
ไหวสิลองดูก่อนนี่จับตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ยกมาวางข้างล่าง
อุ้ยพอยกออกมันหายร้อนเลย
ใช่นี่ไงข้อดีของหม้อเล็กๆอย่างนี้คือเรายกเสิร์ฟได้ทั้งหม้อเลยนะคะ เนยจะชิมไหมเนี่ย
ยัง
โอเค เสร็จแล้วนะคะการทำกับข้าวของน้องเนยเอาบ๊ายบายก่อนลูกค่อยไปเล่นต่อทั้งทำ
หนูกำลังเล่นอยู่ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ